ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าฝั่งไทยหรือฝั่งลาวตอนนี้ก็มาพบกับเกสรคือเก่านะทุกคน มื้อนี้สาวเกมาลินอยู่หน้าสาวฝน พากันเฮาไปเบิ่งเลย นี่ทุกคน สาวๆกำลังนั่งกินส้มอยู่
สบายดีทุกคนสันไซสาวผู้ไทยทุกคน
นี่ก็ สันไส้
สบายดีสายฝนสาวอุทัยเด้อ
นี่ก็เห็น
สบายดีลินสาวผู้ไทยเด้อทุกคนฝากติดตามให้หน่อยเด้อ
นี่ค่ะ
มีแต่สาวผู้ไทยทั้งเบิดเนาะ
มามากินส้ม
มีแต่ <laughs> มีแต่สาวผู้ไทยทางเบิดเด้ออยู่นี่
สาวผู้ไทยทั้งหมดเด้
สี่สาว
กินส้มมากระทันมื้อนี้ทุกคน
ส้มมะกะทันกับโค้กจ้ะ
เข้ากันอยู่บ่
กินมาแม็ก
นี่บ่
เอออันนั้นแหละ
นี่อันนี้กะเอ้ยยังวะ
เอ้า
เกสร
ตกเหนียวนี่เท่านี้
เกสรเกสรสาวผู้ไทย
เกสรสาวผู้ไทยเด้อฝากติดตามได้เด้อพี่น้อง
ติดตามเราในเด้อทุกคนเด้อ
<laughs>
แซ่บ
เย็นเย็น
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคนซื้อมาเลย
บรรยากาศเย็นเย็นเลยตอนนี้ โทรศัพท์ผู้เด้อตัวนี้
นะครับแม่ทอน
อ้าว อืม
เป็นอะไรเหรอสันไฟ
นี่คือบ่ปิดเลยวะ
แซ่บไปส้นแก้วส้นแก้ว
ปกติซนเบ
เออปกติส้น
เอาแป๊บซี่เอา
มาส้นน้ำกัน
อันนี้ปกติส้นมามามา
อ่ะอ่ะมามามาสน
เอ
แก้ว
อ
อือหือ
อืม ส้นเฮ้ย
มาแกล้งอ่ะแกล้งมันมีเสียงดิห้องเอา
อักเด้
เย็นเย็นเนาะ
ต้มเย็น
เมน
บรรยากาศพอดีคักเลยพ่อแม่พี่น้อง
สาวผู้ไทยสี่สาวมาอยู่ด้วยกัน
แซ่บ
บ่ได้ส่งสาวแป๊บซี่มารีนน้องๆนานเนาะ
เมียนเด้เนาะ
อือฮะบ่คันเฮาอันเว้าอันก่อนนะกะสิโซนเพิ่นมาอยู่
โอ
อืม
อันนี้ผัด
้ แซ่บ
มันมันเยอะคำเลยคันโซนมากก็มันถึง
โทรมาเรื่องเคยกันจากได้มารีนกัน
เมียนเลย
อืม
ดู
เมียนเราจะได้มาอัด YouTube ด้วยกันอีกเนาะทุกคน
มีแต่สาวผู้ไทยเนาะ
มื้อหน้าเนาะ
กินก่อน
คันมื้อหน้าว่างๆสิโซนแป๊บซี่มานำ
มื้อหน้าจะเอาไหม
ส่วนมารีนพี่หลายคน
นัดอยู่เซอก็ได้
แม่นมื้อหน้าจะมาใหม่ทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้มาขำ
มื้อนี้หาอัน
กินก้อนหมูเลยได้นะ
เกเอเวเราบ่ได้จับโทรศัพท์เราสนใจเพิ่นละ
แม่น
ทักมาก็ตั้งแต่สองโมงผมมาจับตอนสามโมงปลายมาฮอดนี่นะพอดีสี่โมงเลยพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่คนงามๆเนาะ
ไม่ได้กินส้ม นี่
มากินส้มพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ แซ่บ
นั่งพี่
นั่นกะ นั่นพี่สิ
นั่งพี่จริง
เออ นี่มาจะสิไปทางไหน มันเต็มมันตัน
เออนั่งนั่งไปนั่งก็ได้จะมาข้างๆค่ะ
มันเส้นมันตัน เอาโทรศัพท์มาแม่ฝน
เออเขาก็ไปตั้งบนหลัง
มันเยอะโม่เนาะแสง
อะไรจับไข่ตัวได้แล้วบัดนี้
งั้นเจ้ากินตัวนี้
โอเค
อยากเนาะ
เดี๋ยวอัด
ขาตั้งกล้องกับบ่มี
ห่างกันเด้อ เออเกสรภาษา ตอนนี้เอ้ยแกสอนกับมาฮอดเลยทุกคนแล้วก็พากันกินส้มทุกคน
กินส้มนำกันเด้อทุกคน
หากก็เห็นตัวจริงงามเนาะ
เขินเด้
หากไปติดตามเลยเด้อทุกคนสองกันเลยเว้ย
ต้อง คุย ป้าในเด้อทุกคนซื้อซื้อเกสรสาวผู้ไทย
ซื้อสองกับเกสรสาวผู้ไทยทุกคน
แม่นมีแต่สาวผู้ไทยก็ได้
มีแต่สาวผู้ไทย
ฝากติดตามในเด้อ
หาติดตามให้ด้วยทุกคน
นี่
ผู้ติดตามเริ่มหลายเลยเนาะใกล้พานแล้วบ่
พันผู้ติดตามนะ
เออของฝนเท่าเลยล่ะ
พันปลายแล้ว
เอ้ยใกล้พานเอ้ยพานแล้วผู้ติดตามนะยังชั่วโมง
ยังแต่ยังแต่ชั่วโมง
ชั่วโมงได้เท่าไหร่แล้ว
พันปลาย
เอ้ยเด้อจ้ะ
เอออย่าง อ่าประมาณแปดร้อยชั่วโมงนี่แหละ
เออแต่ผู้ติดตามนะพานเลยเนาะ
ผู้ติดตามผ่าน ผ่านแล้ว
อันนี้เด้นางหน่อยเด้
ผู้ติดตามห้าร้อยปลาย สากก็ได้แปดร้อยชั่วโมงบ่หรือว่า
ชั่วโมงยังหลาย
ยังยังเหลือ
ยังยังประมาณแปดร้อย
เติบเลย อืม
เฮ็ดแต่หงแล้วประมาณสามเดือน
โอ้ย
อืม
บ่ประมาณนี้แหละ
บุญเดียวกับพานโอ้ย จังไดก็ได้เงิน
สู้ๆเนาะบ่เจ้าของเนาะ
เออสู้ๆเหมือนสี่คน <laughs> สาวผู้ไทย
สู้ๆนำกันลิ้นกับสากกะเฮ็ดนี่ยังขึ้นไววาบๆอยู่
แมนตั้งเจอเฮ็ดแม่ ผ่านแน่นอน เดี๋ยวอันนี้ผ่านแล้วทุกคน <laughs> ผ่านแล้วแต่ก็ยังพยายามต่อไปอยู่ เพื่อจะตามหักละหมื่นไป ไปต่อไป ไปเข้า
ใครในเราเขาเฮ็ดทางมันเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
แม่แล้วเขาเฮ็ดทางจะละใครเนี่ยนะ
เขาสิปูเลยบ่
ก็คือ
เขาอยากเขาเฮ็ดเครื่องก่อนนะ แบบให้คนเที่ยวนำ เป็นเรื่องเธอจะสอนสาวแบบพี่อ่ะ มันเว้าเก่งอยู่วะ
เดี๋ยวสินะธรรมดาบ่ค่อยเว้าเก่งกว่าเลย
เขา เขาว่าเพิ่นบ่มักเว้าว่ะ
เว้าอีโตค่อยๆ
อืม
อืมเอกลักษณ์เพิ่มมัน
เราบ่มักตาบ่มักเว้า
อะไรเลย เมื่อหน้าจะไปหาตึกป่าลงหนองมา
อืม ดึกไปนี่นี่
บรรยากาศหนาวๆนี่บ่เหมาะไปเลยเด้
ใครผู้ชายลง
ผู้ลงให้แล้วสิสั้นเนาะ
อืม
ถ้าที่เป็นผู้เบิ่ง
แล้วกูเก็บปาก
เอ้ยเกสรบ่ค่อยสบายไปเลย
เป็นหวัด
อากาศเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเนาะ
อืมเฮาก็เป็นในวันน่ะ
เป็นก็เป็น
แม่ก็ไข้มันนะพ่อก็ไข้ไข้หมดตั้งแต่หลานนะแม่ก็ไข้
อืม เฮาบ่ติดนำบ่เอ้ย
ระวังเด้อ
เป็นแน่นอน
อืม
ได้หอแล้วบ่เนาะสิบห้านาทีเนาะ ของเฮาเด้ <laughs> แซ่บเบิด แซ่บอืม
เพิ่มผู้ก่อยก็แซ่บเลย
นี่ <laughs>
ปลาตัวสุดยอดเลยสาวดินก่อย
เรากินส้มดู
แต่เฮาบ่ได้สู้แป้งเด้กินส้มดูกะ มะขามมากระทันแต่ละมือ
เออแล้ว
ไปกระทำบ่เมื่อกี้บ่มาทัน
มันเชื่อสายวะ
อะไรอยู่นะ
กกมันนะ
เออแม่นเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งสิฟ้าเอาไปฝาเจียน
มักบ่
อืมกินส้มนะ
อืม
ความมาก
แม่นมาก
ปลาตัว
มากระทันทั่วไป
อร่อย
เออ
ไม่ใช่ยาเพราะ
เข้ากันขนาด เก็บภาษีไปนำ
แม่น
บ่ค่อยว่าปานใดเป็นหวัด
ตัวจริงสาวสันชัยสวยมากๆเลย
ขอบใจ <laughs> เอ้ยก็งามคือกันเพื่อแต่แพงไง
เรือ
ไปย้องกันไปย้องกันมาเท่ากัน
งามเบิดงามเบิดสาวผู้ไทยอยู่นี่นะ
เนาะ
อืมมันมัน ค่ะก็เคยเห็นตัวจริงเนาะ
มื้อหน้าก็มาเล่นนำกันหลายๆคน
เอ้ย เอ้ยก็สอนนะเอ้ยสมเพชรเด้เนาะ ค่ะเอ้ย
หึ
เอ้ยน้ำเพชร
สมเพชร
อืม เป็นน้าสาวคนใด
น้องสาวบ่
อืม
แต่ว่าหน้า
แต่ไม่ใช่เป็นลูกของอ้าย
พูดคือกันเลย
รู้จักกับน้ำเพชรว่าหรือว่าเป็นหมู่ของผู้บ่าวน้ำเพชรนะ
มื้อหน้าก็พาแล้วก็
เป็นหมู่ของอันถ้าเป็นเป็นหมู่คน
อืม
แต่ก็ในวงการเรื่องเดียวกับเพชร
บ้านเลิกผู้วางเฮ็ดนะ
ต้องให้นะ เออไปให้นะเฮาบัดโสดด้วยซะ
หึ
วันนี้ไปไทยวะผู้บ่าวคน
ปะโสด
อืม
ไพ่บ่โสดนะเห็นเงียบๆไว้
โสดเด้อโสดเด้อ
โสดหมดแก๊งเลย โสดหมดบ่
มื้อหน้าก็พากันมาไทยหลายๆคนจะม่วน
แม่ อืม
โซนสาวนั้นสาวนี้มา
เนาะ ภาษาแบบซี่ ยังบ่เคยเห็นตัวจริงแบบซี่จักเทื่อ
งามได้ ตอนแบบเนาะ
แม่นเห็นอสองไอ้โหดงามปาน
สูง
สูงสูง
จำกันกับเอ้ย
ส่องกันบ่
พอดีเลย
อืม เห็นขับรถไกลไปไกลมาอยู่
เพราะคนที่จ้อยกว่า
แต่ว่าแต่บ้านเฮามาเสือหลายแล้ว
อืมแม่น กำลังจากหลังเนาะ
เราก็เที่ยวมาอยู่เด้
ประมาณสอง
เราก็มาตลาดพี่จ้ะ
ต่างมุมกันเนี่ยตัวนี้มันหมดแจ้งค่ะ
ยานโทรศัพท์ตกกับมันนั้น
เนี่ย สาลินหาบนนั่งกล้อง <laughs> ได้บ่ได้ได้
มีทุกบอล <laughs> ขาตั้งกล้องคือกระตุกน้ำ
โอ้ยยังเออขอ
ยานตกเดกันอยู่
ค่ะ
เป็นไปยัง
ย่างโทรศัพท์ตกเอาเขาพูดลมพัดปิววุ่งเลย
เขาบอกเมื่ออื่นนี่แห้งหนาวด้วยเนี่ย
มันจะหอดปีใหม่แล้ว
เนาะ อุ้ยเขาดาวเขาหนาวเฮ้ย
ไปเข้าดาวอยู่ไสปิน
บ่มีบ่มี
อยู่บ่
ว่าจะโซนหมู่เฮ็ดอยู่ บางทีก็ไปเฮ็ดคลิปอบอันเฮ็ดไก่อบเฟิงกินจังซี้
มีทุกคนใกล้ถึงหมดแล้วทุกคนเลย
ได้ค่ะเบิ่งอ่ะขอเพิ่งไป
อืม
มันเสือทอนกับแสนนะเนาะมันบ่เห็นนะ
มามากินเด้อ
อะไรเฮาเห็นนะ
ส่งน้ำหน้า
อืมเฮ็ดแล้วก็ลงได้หกคลิปแล้วเฮาก็ไปอันดำนาอยู่ไทย
หึ ไปดำหน้าอีเชื่อก็
ไปดำนาอยู่ไทยอยู่มุกดาหาร
อืม
ไปรับจ้างดำนาแล้วพัดเห็นวิวดีเด้คลิปที่เฮาลงอะเด้หกคลิปเด้วิวดีแล้วเฮาก็กลับมาเฮ็ดอีก
อืม อืม เวลาผ่านไปหลายหลายเดือนเตอร์บ่จังกลับมานะ ไปดำหน้าแล้ว
อืมประมาณสามอาทิตย์
อืม
สามอาทิตย์แล้วเฮากลับมาเฮ็ดแล้วก็ สองเดือนแล้วก็ผ่าน YouTube มาก็
อืม
สามเดือน
จำบิดตำบ่อนะเปิดเนื้อซะเขาเปิดนะ
ทวีทำทำอินนะเฮ้อหมู่เปิดเธอ
ผู้ซื้อเบาสินนะบอ
อืม
<laughs> จอยจงเพิ่นวะเนาะ เออ
บ่บ่ซื้อซีมอน
อืม
ซีมอนเป็นคนตั้งสองเฮอแล้วก็ทรัพย์สินเป็นคนอันเฮอคำแนะนำ
ดันสองบ่
อืม
อืมดันสองเฮอ
แสดงว่า เพิ่นผู้ซื้อสินนั่นนะเพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นเฮ็ดก่อนสันใส่อี
แม่น สองกับผ่านก่อน แล้วก็ได้อัดคลิปนำกัน
อืม ได้ยักเลยแล้วถ้าเฮ็ดนะ
ห้าเดือนเลยดิเอ้ย
อืม
แต่เฮ็ดมานี่ได้ห้าเดือนเลย
ก็ถือว่าไว้สมควรในชาวสันไซเฮ็ด
อืมไป
ให้เดิน
หมื่นแล้ว
ขอให้พุ่งดีกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
เราก็จะขึ้นนะเหรอ
เพิ่นแน่นอนอันนี้เฮ็ดได้จักเดือนแล้วซะบ่ฮอดเดือนพุ่นติ
เขาเฮ็ดได้ที่ปลาย
อืม
เนื้อที่ตายแล้วคนติดตามก็เท่าเลยแล้วล่ะ
มือจะไปนะปอนนั่นเอง คือตามห้าร้อยปลายแล้ว
อืม
เฮ็ดได้อันเมื่อเอาไปน้ำปอดเห็นเลยเอาเฮ็ดสร้างมื้อนั้นเลย
อืมเปิดหาก็เปิดแม่นเนาะ
อืมแล้วแต่ลงคลิปกะ สองมือลงเทื่อหนึ่งเลย แบบบ่ได้ลงคู่มือหั้นนะแบบบ่รู้สิอัดคลิปหยัง
อืม แม่นคันเฮามานำกันเนี่ยนะเฮาร่วมกันแบบนี้ก็เป็นตาอยู่เนี่ยคันอยู่ผู้เดียวก็แต่สิถ่ายคลิปเอาแล้วเนาะ
แบบไปถ่ายหลายๆคนน่ะมันก็คัก <laughs> อยู่แบบนี้
ถือว่าขึ้นไวเติบลิ้นนะ
อืม
ห้าร้อยอ่ะ
เป็นหกร้อยละ
อืม
แต่ชั่วโมงยังน้อย
ไว ถือว่าไวเนาะ
คลิปเอาลงมัน แปดเจ็ดนาทีนึง
อืม
บ่ฮอดฮอดสิบปลาย
เอาซั่นก็คัน คันมีเวลาอันถ่ายยาวๆก็เอาจักสิบปลายเนาะ
แต่ว่าผู้ติดตามก็น้อยเดียวนึงแล้วก็ ถ่ายแล้วก็ไปถ่ายนำไม่โหดก็มันก็เพิ่มขึ้นเขาเปิดจะโดนดุนเลยเขาเฮ็ดเฮ็ดคลิปหลายๆหลายๆว่าเขา แล้วเขา
อันนี้ก็ตั้งเองบ่ล่ะน้องฝนนะ
ตั้งเองได้
อ๋อ
เขาเบิ่งอยู่ใน YouTube นั่นแหละ
อืม
เก่งเด้เนาะ ตั้งสองตั้งสองเองเก่ง
มันก็มีได้ยะบ่
บ่ได้ยากได้ง่ายๆนึงเปิดเสาก็
เราไป
เปิดแต่ดนๆแล้วเขาก็
เปิดแต่ไซเบอร์ฝนเลยค่ะ ฉันได้เป็นเบอร์ค่ะ
เอาเบอร์ตัวเก่ามาให้ตัวคันเฮาเปิดนะต้องใช้เบอร์ตัวนั้นแบบตลอดเลยเนาะ
เป็นก็ได้นะ
คันเป็นเนาะ
ได้เขาเป็นเคยเป็นเพราะว่าเขาตั้งเอาเบอร์อื่นตั้งแล้วเขาทิ่มระเบิดนะเขาก็มาเป็นเบอร์ใหม่
อืม
ตอนนี้ไซเบอร์ฝนอยู่ยังเชื่อฝนเป็นค่ะ
อืม ลมหนาวพัดมาแล้ว
ตอนนี้ก็ชื่อคำแล้วเนาะ
ไปเบ้ากินซินด้านนะ
<laughs> ทางนี้บ่ได้ไปทางนี้
สาวฝนเลี้ยงเด้อทุกคนเด้อ
ไปแน่สิไปนะ
ทางนี้ทางนี้บ่บ่มีอะไรซื้อนำคือ
อืม
คาเว
ไปแกสอนคาเว่ สาวสันไส้ด้วยซะ
ไปไปไป
ไปสามคนเอาซะละ
ว่างเสมอ
ไปบ่จังไดไปบ่
โอเค
เพราะว่ายันอันคำเอ้ยอันละเนาะเมื่อไก่
เมื่อไก่
อืม
บ้านเนาะเพิ่นสิขับมือเฮาสุดขี้ฝุ่นเนาะข้าง
ไกลมาปอดไปแล้วกันนะเนาะ
ประมาณเศร้าทรง
เคยไปเทื่อนึงเมื่อสองคืนแล้วไกลบ้านเพิ่นไป
เศร้าเอ็ดเศร้าสองลาว
เฮากับสองสามเท่านั้นแหละ
มันสั่งขี้ฝุ่นเฮาสุด
ไปถ่ายคลิป
เรียนได้ขี้ฝุ่นหลาย
คือเก่ามือบ้านตลอดแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้มือเลย
ทางก็ยากปะนะ
ตั้งแต่มาแต่ไทยบ่ได้มือเลยค่ะ
เจิมตลอดที่ไปแล้วก็เลี้ยวเข้าทางทางโน้นแล้วก็เข้าหน่อยนึงก็ฮอด
อ๋อไป
เออ
อืม
อันเฮิรนไผก็เฮิรนสิท่าใกล้ๆกันบ่จ๊ะ
อืมเพื่อนไอ้ทาอยู่ไกลหรือเพื่อนเฮา ให้เฮาอยู่เคยแต่ว่าทางไกลแต่เพื่อนไอ้สิทา
เพิ่นอยู่เซออยู่บ้านอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
อะนิ่งอยู่อะ
ไปกับลินมื้อนั้นบ้านนาคานะโคตรยากเลยทางนะไปทางลาดทางโห้ยทางแข็งเลยลิน
รุ่นเดียวกันกับผู้นั้นเลย
อืม
อืม ผมก็ไม่มีโกบเลย
เปิดกะแวะลิ้นน้ำเหล้าอยู่บางที
อืม หนาวเนาะ <laughs> เมื่อหนาวเนาะ
หนาวหนาวหนาว เมื่อละอาบน้ำไวๆโลดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ผิงไฟเนี่ย
อาบน้ำต้มสแกงแปะ
ฉันกะตอนยังน้อยนะมักแบบอัน
เออ
อันจูดเฟิงแล้วก็
อืม เออ
อันนั้นแล้วก็อาบน้ำได้ตักน้ำสร้าง
เนาะ
เพราะแบบ
แล้วก็พากันอาบ
ยามตอนมะขามสุกเออแล้วก็บกเนยมะขามกิน
อืมคักได้มันมันแก้วเนาะ
มา
มันแก้วสิโดน
เสียดายเวลาสั้นพอเนาะได้ลงกันหน่อยเดียว
คำเลย
ขำ
ก็ติดตามแล้วสี่โมงปลายบ่
<laughs> จะงง อืมจะสี่โมงแล้ว
สี่โมงปลายแล้วจังน้อยสาวสนใจแล้วก็สาวลิน สาวสายฝนสิกินดาดต่อ <laughs> พอดีค่ะก็เลยกินดาดยามหนาววันนี้สุด
อลีเด้เนาะโอ้ยกินน้ำกันเบย
อืม อืม ข้าเวียก
อึบเนาะอึบเอิบเลย อืม
อันได้ เริ่มหนาวสั่นจิก
เออได้แซ่บ
เดี๋ยวไปกินฮานเลย
หาเลย เอออันแถวนี้เลยแนะนำพวกคนแถวนี้เลยแนะนำ
ไปหานไปไหม
คนสิไปกินฮานเลย
จะไปหานตัวเปิดใหม่ยังไม่เคยไปอยู่ไหน
อะไร
ฮานเลย
มาเลย
หานนั่น แถวบ้านพักเขานี่นะ เราเปิดใหม่เราก็ยังไม่ได้ไป
อะไร งานเปิดใหม่
ยังไม่เคยไปกินทางหานเดินเลย
งานเปิดใหม่บางทีมีโปรโมชั่น
ตอนนี้สาวๆเพิ่นกะกำลังสิไปกินซินดาต่อเนาะทุกคนหาเกบ่ได้ไปนำเกสิมาปิดคลิปอยู่นี่เลย เด้อเลยกะฝากติดตามพวกเราหน่อยเด้อทุกคน
ฝากติดตามนะเด้อทุกคนฝากติดตาม
สาว สายฝนอะแนะนำสาว
สายฝนสาวผู้ไทยเด้อ
สายฝนแล้วก็สาวสันไส้
ลิ้นสาวผู้ไทยเด้อ
สนใจสาวผู้ไทยฝากติดตามเด้อทุกคนฝากติดตามซองเอเกซอนพร้อม
คนติดตามกำลังน้อยๆทุกคนเด้อ
แม่ติดตามเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว
อันนี้น่ะน้อยกูหมดเลย
เอาเพิ่นหากะเฮ็ดเนาะส่ำนี้แล้วทุกคนเลยคันเพิ่นมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ
ไว้เฮาสิมาถ่ายคลิปนำกันอีกทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย